เพราะว่าเคยเป็นเด็กฝึกของค่าย JYP Entertainment นะคะในเกาหลีใต้เหมือนกันก็เลยไม่น่าแปลกใจค่ะที่รุ่นพี่อย่างนิชคุณนั้น เขาจะมาขอแนะนำเหยาเชินน้องชายชาวจีนที่ตอนนี้จะกลายเป็นศิลปินเดี่ยวในจีน ว่าอย่าลืมมาให้กำลังใจหนุ่มคนนี้กันเยอะๆนะครับ ในงานแฟนมีตติ้งที่กำลังจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในไทยนะคะ กับงาน เหยาเชิน The First Fan Meeting I'm YAOCHEN in Bangkok นั่นเองค่ะ ที่กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคมนี้ ณ โรงละครอักษรา King Power รางน้ำนะคะ งานนี้หนุ่มเหยาเชินของเราก็ยังได้ส่งคลิปมาอ้อนชาวคุกกี้แฟนคลับของเขาในไทยด้วย
สวัสดีครับเหยาเชินครับ Hi Thai Cookies 好久不见，感谢一直支持我、为我应援的泰国粉丝朋友们，
ว่าอย่าลืมมาหาพี่เชินเพื่อสร้างความทรงจำดีๆด้วยกัน โดยศิลปินหนุ่มจีนวัยยี่สิบห้าปีคนนี้นะคะตามประวัติเนี่ยก็ระบุว่าเป็นเด็ก
这次我们终于可以见面啦！
ฝึกหรือว่าเทรนนีของค่ายเจ
King Power Present YAOCHEN the first fan meeting.
วาย พี ในเกาหลีใต้ ช่ วงเวลาเดียว
I'm YAOCHEN in Bangkok。
กับวง Stray Kids รวมไปถึงวง ITZY
七月八日将在Apsara Theater 跟大家见面，
ก่อนที่จะได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Reality Audition ช่วงสองศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็คว้าอันดับห้า
终于时隔很久跟大家见面了。我也准备了很多不一样的东西，打算在舞台上给大家展示。
มาครอง จนได้เดบิวต์กับบอยกรุ๊ปเฉพาะกิจนะคะ อย่างวง Rise ก่อนที่ปัจจุบันจะปล่อยผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวกับค่ายเพลง ซึ่งก็เป็นบริษัทลูกของ JYP China บัตรงานนี้ค่ะจะเปิดจำหน่ายแล้วทาง Event Pop แฟนๆ ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวของงานนี้ได้นะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียของ บี เอ็น เจ Entertainment ผู้จัดงานนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ เหยาเชินครับ Hi Thai Cookies 好久不见，感谢一直支持我、为我应援的泰国粉丝朋友们，这次我们终于可以见面啦！King Power Present YAOCHEN the first fan meeting. I'm YAOCHEN in Bangkok. 七月八日将在 Apsara Theater 跟大家见面。终于时隔很久跟大家见面了，我也准备了很多不一样的东西，打算在舞台上给大家展示除了唱跳之外的一些不一样的东西。มาหาพี่เชิญกันนะครับ Thai Cookies จ้านะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ